ผมนี่ชักกิ้วโก้ซะแล้ว ผมได้100 200 300ผมก็น่าจะเลิกกันละ ตั๋วอยู่ดอกนี้ เต็มหน้าไปเลย
ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมนะครับ เสี่ยเตอร์นะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Boon Black อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในทุน300 บาท ไปไล่เบ็ด45 บาทกันเลยทุกคน45 บาทยาวๆกันไปเลย ดูท้ายคลิปนะครับว่าเราจะบวกกันเท่าไหร่กันนะครับทุกคนแต่ผมก็เหมือนเคยครับกำไรไม่มาก300-400ได้ค่าข้าวก็พอแล้วไปทุกคนลุย อ้าว ค้างเลย มา ไป เน็ตผมก็ช้าๆหน่อยนะครับวันนี้ไม่รู้เป็นไร ฟิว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  เกลือไป2 3 4โอ้ตั้งแต่เล่นมานี่เกลือหมดเลยนะครับทุกคน เกลือจัด ประหลัดบอกแบตก็จะหมด เฮ้ยดอกนี้สวยอยู่ทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะมาก็ได้ให้มันได้อย่างนี้นะทุกคนมาทีหนึ่งก็สวยอยู่ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ Boon Black ครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ถ้าถึง100 ซับเมื่อไหร่ผมมีของรางวัลแจกแน่นอนครับทุกคน เอาทุกคนค้างเฉยอะทุกคน กดก็กดไม่ไปเนี่ยทุกคน เป็นไรเนี่ย เน็ตผมวันนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับทุกคน โอ้ยเน็ตจ๋ามาโอ้ยมาแล้ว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 ไป ลุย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  เร็วๆหน่อยไอ้สอง เร็วๆหน่อย ค้างจังเลย ต้องใส่ต้องรีเครื่องใหม่ ไปต่อรู้สึกจะเกลือนครับทุกคนวันนี้ ทุน300 บาทเราขาดทุนไปแล้ว150 บาท จะรุ่งหรือจะร่วงวะเนี่ย เฮ้ยสวยอยู่ตรงนี้ทุกคน อ่ะงุ่นกับแจกันนะครับสวยอยู่ขวานไปอีกหนึ่งดอก องุ่นมาได้ไหมไม่มีเอ้ยโลมาก็ยังดีสวยครับดอกนี้ปีสปินไปเลย องุ่นมาอีกไหม ไม่ได้ดีกว่าโลได้โล เฮ้ย10 ปีสปินแล้วทุกคน10 ปีสปินทุกคน ดอกนี้10 ปีสปินไปสวยงามตามท้องเรื่อง มามะ สวยอยู่แจกันดอกนี้ โลดอกนี้ขวานดอกนี้ก็สวยไปเลยครับ ไปลุยกันต่อ โอ้โหอะไรเนี่ย ทุกคนเน็ตผมช้าผมไม่ทันใจผมเลยเนี่ย สวยอยู่ครับแจกันดอกนี้ ลุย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 ผมฝากช่องผมด้วยนะครับทุกคน Boon Black ครับ Boon Black ผมนะครับเตียเต้ยครับผมขอฝากช่องหน่อยครับเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าใครมีสูตรอะไรก็เมนไว้ใต้คลิปได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับว่าเดี๋ยวผมจะทำสูตรให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ไปดูกันต่อ เน็ตผมช้าทุกคนต้องทำไงใครมีเน็ตแรงๆก็แนะนำให้ผมหน่อยนะครับทุกคน เฮ้ยมาแล้วองุ่นดอกนี้สวยอยู่ เนี่ยทุกคนคอยจะค้างอย่างเงี้ยทุกคน ผมนี่ เริ่มจะหัวร้อนเนี่ยทุกคน ไม่รู้ที่เป็นที่โรม่าหรือว่าเป็นที่เน็ตผมเลย แต่ว่าโรม่าเขาก็ดีอยู่นะ ผมว่าเป็นที่เน็ตผมนี่แหละกากเอง แต่โรม่าก็ไม่ค่อยแตกเลยนะ <laughs> ผมนี่ชักกิ้วโก้ซะแล้ว ผมได้100 200 300ผมก็น่าจะเลิกกันละ ตัวอยู่ดอกนี้ เต็มหน้าไปเลย เน็ตช้าเกิน พาทุกคนหงุดหงิดไปด้วย คลิปตัวนี้ที่ผมลงก็ที่ผมเล่นนะครับ ก็ตอน 3 ทุ่ม 50 กว่าๆนะครับทุกคน 3 ทุ่มกว่าๆเวลาหมานทุกคนเวลาหมานแต่เน็ตผมไม่อำนวย สวยอยู่ครับทุกคนโลดอกนี้ โรม่าก็มาครับทุกคน เต็มหน้าไม่ได้ แจกันสวยๆ free spin มาแล้วทุกคน free spin มา ผมได้ free spin นี้ที่ผมได้เท่านี้ผมจะ ไปรีเครื่องก่อนนะทุกคน ผมต้องเลิกก่อนละ น่าจะได้เยอะอยู่มั้ง free spin เนี่ย600 700แล้วผม600 บาทน่าจะได้อยู่ สวยครับทุกคน ผมไปรีเครื่องได้แค่นี้ก่อน ก็ต้องเอาครับทุกคน เน็ตช้าจัด เล่นไม่ค่อยได้ องุ่นสวยอยู่ แจกันก็มาอีก เน็ตค้างๆยังไงก็ไม่รู้ โลสวยๆ450เลย900ทุกคนกำไร500 บาทเอ้ยกำไร600 บาท ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับทุกคน ขอบคุณครับผม